อีกคนนึงนะคะที่เป็นเรื่องร้อนขึ้นมา ในบ้านใหญ่ของชลบุรี
คุณปลื้ม
นะคะ ตระกูลคุณปลื้มนี่แหละนะคะมีกระแสข่าวว่าตระกูลคุณปลื้มบ้านใหญ่ชลบุรีจะย้ายออกจากพลังประชารัฐค่ะ ไปอยู่กับพรรคสร้างอนาคตไทยของคุณอุตตมะสาวนายนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปทีนี้เนี่ยพอมีข่าวลือตรงนี้มาคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะนายกเมืองพัทยาแล้วก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่
อืม ครับ
ของบ้านนี้เลยนะคะก็โพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจของตัวเองนะคะบอกว่า วันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยมีคนโทรศัพท์มาเยอะมากเพราะว่าไอ้กระแสข่าวนี้มันแรงมากเลยทีเดียวนะคะว่ากลุ่มเรารักชลบุรีจะต้องสลายตัวเพราะว่าพลังประชารัฐจะเลือกผู้สมัครมาลงเองหลังจากที่ผมไปคุยกับผู้ใหญ่มาแล้วก็ได้เวลาที่ผมพอจะมาเล่าสู่กันฟังผมไม่เคยคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อนเพราะหลายปีก่อนก็ได้รับคำร้องขอให้ไปร่วมก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐในสถานการณ์พิเศษในขณะนั้นเพื่อให้ประเทศเดินต่อไปได้จนจู่ๆก็มีคนของพรรคประกาศว่าจะหาคนมาลงสสทุกเขต
ครับ
ในฐานะผู้ก่อตั้งพรรคจึงไม่ยาก ที่ผมจะสอบถามผู้ใหญ่ที่ร่วมงานกันมาตั้งแต่ต้นผมได้รับคำตอบสั้นๆว่าอ๋อมันก็อยากไปสร้างอาณาจักรอย่าไปสนใจ เรื่องน่าจะจบแค่นั้นแต่มันไม่ใช่เพราะยังมีหลายอย่างที่น่าคิดโดยเฉพาะประโยคที่ว่าอย่าไปสนใจจริงๆผมก็พยายามไม่สนใจมานานเพราะคอยแต่คิดว่าการที่คนคนหนึ่งจะพูดเท็จหลายเรื่องในที่ต่างๆเพื่อให้ตัวเองดูดีนั้นก็เห็นอยู่ดาดดื่นมีเพิ่มมาอีกคนก็คงไม่เห็นจะแปลกคล้ายกับเวลาหมาเห่าถ้าไม่สร้างปัญหาร้ายอะไรเราก็ไม่ควรไปดุเพราะหมาก็ทำตามสัญชาตญาณของหมาแต่คราวนี้ต่างไปเพราะผมเริ่มรู้สึกว่าหมาเริ่มก้าวร้าวทางที่อุ้มชูมาอย่างยาวนานคนชลบุรีรักใครรักจริงคบใครคบจริงเราเป็นแบบนี้กันมาตลอดนับญาติกันมาตั้งแต่เกิดแต่กับการทรยศหักหลังเราจะไม่นิ่งเฉยค่ะ
โอ้โหนี่ เป็นภาษาที่สื่อนัยยะ น่าสนใจมากนะคุณณัฐยา
ค่ะ
คือชลบุรีเนี่ยเวลาเราขับรถไปนะเราจะเห็นสติ๊กเกอร์ท้ายรถ
อ่า
เรารักชลบุรีเป็นชื่อกลุ่มการเมืองนะ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ทางคุณสนธยายกขึ้นมานั่นแหละคือปกติเวลาสมมติอย่างพรรคแบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้าชลบุรีเนี่ย จะส่งใครลงสสเขาจะไปคุยกับบ้านใหญ่ครับ
อื
นะสมัยที่กำนันเปาะอยู่เขาจะคุยกับบ้านใหญ่เขาก็จะมีทีมงานเขตนี้คนนั้นเขตนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น
ม อืม อืมอืมอืม
แต่คือไม่รู้ว่าคุณสนธยาเนี่ยพูดถึงใครนะในความหมายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ชลบุรีตอนนี้พอพูดถึงการเมืองชลบุรีนอกเหนือจากบ้านใหญ่
อืม
คุณปลื้มแล้ว
คุณปลื้ม ค่ะ
คนจะนึกถึงคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
โอ
ซึ่งณวันนี้ต้องบอกว่าบารมีนี่เบ่งบาน
้ สยายปีกล่ะนะฮะ
นะ บารมีเบ่งบานพอๆกับร่างกายของท่านรัฐมนตรีท่านโตใหญ่ไง
ค่ะ
นะแล้วก็ คืองานหลายๆอย่างเนี่ยต้องบอกว่าเข้าตา
อืม
นายกเข้าตาลุงป้อมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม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 
ไม่รู้ว่าคุณสนธยาเนี่ยหมายถึงใคร
อ
น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะชลบุรีนี่เป็นเขตพิเศษเขตหนึ่งที่การเมืองนี่หลังจากสงบมานานนะอันนี้ก็จะเริ่มดุเดือดกันอีกครั้งหนึ่งในรอบหน้านี้น่าจับตามองมากนะครับ
ืม ค่ะ